มีป่าไก่มันก็เดินอยู่ในป่านะครับ ดูนะครับ ดูเอา <coughs> เป็นคลิปสั้นๆนะครับสไตล์ผมนะครับ น้อยหนาครับรังนกนะครับรังนกนกมาอยู่นะครับนะ ใบมะกรูดครับน้อยหนาครับ ตอนนี้เป็นป่าหญ้านะครับพอรกๆนะครับเราก็เอาไปเข้าวันเข้าไปนะครับ ไปเข้าวันเข้าไปไกลมันก็เขี่ยนะครับเดี๋ยวมันก็โล่งเองนะครับ ให้ดูนะครับ ไก่มันก็อยู่ตามป่านะครับ แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ รีบไปเข้าเวรแล้วครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ ที่ติดตามนะครับคลิปสั้นๆนะครับสไตล์ผมนะครับดาบแอล สุรินทร์นะครับ ขอบคุณครับ